กลับบ้านกันยังครับ ดูกุญแจ โยโยโย พี่เปรม พี่เปรม พี่เปรมเป็นช่างหน้าของ T-Pop Stage Show นะครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปนะพี่เปรม ได้ข่าวว่าเป็นสองสาวใช่ไหม เป็นพี่ดาวกับพี่พี่จูน I love love you too ถึงแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ อ้าวสวัสดีครับ มีน้องที่มาร่วมรายการ T-Pop มาด้วย จากวง I Wish นะครับ วันนี้หญิงคู่ อ๋อ ไม่เคยมีหญิงคู่เลยนะ ตั้งแต่ทำ T-Pop มา นี่น่าจะเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของการใช้พิธีกรสองคนและเป็นผู้หญิงทั้งคู่ เนาะ นะฮะ คิวดันตรงพอดี มหากิสตา บราซิล สวัสดีครับทุกคน มีฝนตกด้วยนะครับ ใครที่มาอีเวนต์ก็อย่าลืม อาบน้ำสระผมนะรีบสระผมนะ บางทีเดี๋ยวมันป่วยนะครับ เขาก็บอกจริงๆ โดนกระบาลใช่ไหมหม่อมกระบาลแล้วก็จะแบบ จะเขาเรียกว่าอะไรนะ ป่วย อ้าว พี่โบ๊ท ฮัลโหล ผู้กำกับผู้ยิ่งใหญ่ของเรานะฮะ ยังไงพี่โบ๊ทยังไง ไม่ได้แอบหนีเที่ยวพี่เปรม วันนี้ผมพอดีผมรับอีเวนต์ไว้สองอีเวนต์ครับ รับงานไว้ มันดันเลื่อนมาตรงกันพอดี เขากำหนดอะไรไม่ได้เลย เป็นนักแสดงเราแล้วแต่ผู้จ้างเรา อืม พี่เปรมตอนแรกผมทักไปหาพี่จูน นึกว่าชุดอะไม่เซ็กซี่ เพราะตอนแรกเห็นรูปแบบเหมือนพี่เชพี่พี่จูนใส่เชิ้ตใช่ไหม เรามาดูไม่เซ็กซี่ ก็เลยเอ้ยพี่จูนแต่งตัวไม่เซ็กซี่แล้ว สรุปเซ็กซี่ <laughs> เหมือนเดิม พี่จูนส่งข้อความมาบอก ประมาณนั้น นะครับ ทำหัวใจด้วยมือคุณอย่างนี้เหรอ ยังไงอย่างนี้เหรอ หรือยังไงอย่างนี้เหรอ หรืออย่างนี้ ยังไงดี นี่กูเจอเจ็บคอนะ ต้องฉีดสเปรย์นะ ช่วงนี้แบบตั้งแต่หายโควิดคือติดเลยอ่ะดีมากอ่ะทำพิธีกรเจ็บคอแล้วก็คือช่วย เยี่ยมแหละเก่งทุกคน บอสเดี๋ยวไปดูหนังให้นะที่บอกว่าส่งมาอยากให้ไปดูแล้วก็ไอตีมเต้น เห็นแล้วครับ yeah I love you too. บาซิลาแฟมละฮะอ่านออกถูกไหมอ่านถูกไหม I love you love you too. สวัสดีครับพี่โก้พี่โก้เก็บผ้ายัง <laughs> พี่กรุ๊ปยังแซวพี่โก้อยู่เลย ยังไม่ง่วงเลยครับ กะว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปดูกันมงกันบ้านไม่นั่นต่อ ผมเพิ่งถึงบ้านเลยเนี่ยผมไปเก็บพอผมถึงใช่ไหมครับผมก็รีบเจอน้องๆก็ดีใช่ไหมครับกลับไปที่ออฟฟิศก่อนแล้วก็มาถ่ายรูปกันใช่ไหม แล้วก็เจอน้องๆจากแกร็บพอดีฝนตกฝนตกครับพี่ อ่าพี่ระพี เอ่อเจอบิลลี่เซ้งแล้วก็ฟีดเบคพอดีเพิ่งกลับมาจากกองแก๊ปนะครับวันนี้ก็คุยกันนิดนึงแล้วก็เอาของมาเรียงถ่ายรูปลงแล้วก็นะครับลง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 ทุกอย่าง วันนี้ได้เจอคุณแม่เพียงขวัญด้วย โคลัมเบีย I love you too. I miss you miss you too. เมียนมา อ่า ให้ผมสัมผัสผมเหรอ พี่เซนกินเบอร์เกอร์ไหมเบอร์เกอร์ใหญ่แค่ไหน กินได้หมดแหละ เออแต่ผมไปต่างประเทศอ่ะมันจะมีเบอร์เกอร์แบบไทยใช่ไหมเขาจะเบอร์เกอร์มันจะชิ้นจะไม่ใหญ่มากใช่ไหมครับมันจะประมาณอย่างนี้เองเบอร์เกอร์ไทยกินเข้าไปมันก็เออคำแบบอ้า ไม่ไม่เลอะเทอะมาก แต่เบอร์เกอร์ ต่างประเทศเนี่ย คือแบบมันใหญ่มากแล้วเวลากินมันต้องอ๋อกินยังไงวะ คุณไอซ์คุณไอซ์รอมา T-Pop อยู่นะ เฮ้ยผมเรียน onsite แบบบ่อยมากเลยนะพี่ระพี จริงๆเกือบแบบแทบทุกวันเลยช่วงสุดสัปดาห์เนี่ย บุ๋มบิ๋ม ใช่บุ๋มบิ๋มไหมเนี่ยนะ ใช่บุ๋มบิ๋มน้องที่ บุ๋มบิ๋มไม่นอนเหรอไม่เรียนเหรอพรุ่งนี้เรียนไหมอ๋อตีสี่ไม่เรียนแล้ว น้องรหัสผมเองนะครับน้องบุ๋มบิ๋ม โอ้โหนวดเขย่าฉันหน่อยยังไงครับเขย่าอย่างนี้เหรออ๋อ ยังไงนะโอเค Of love เนปาลแหละครับโอ้เนปาล สวัส ดีเหรอ <laughs> Ti amo จะเป็น amo so cute hi ไม่เรียนครับโอเค อมบิมอมบิมเข้ามานี่ต้องสวดมนต์กับพี่นะ <laughs> พี่น้อยสวดมนต์นะไอ้ที่พี่บอกไป เพลงใหม่ใกล้แล้วหรอมามาสิมาสิไอ้รออยู่รออยู่ ได้ มาวันที่เซนอยู่ด้วยนะ แต่ก็อยู่ดูวีคนะในวีคนานๆจะไม่อยู่สักวีค มาบูไฮ พีเวส พีเวสเอเหรอ ใช่พี่จะชอบเรียกแบบเอ๊ะครับเอ๊ะครับใช่ไหม วายนี่วายนี่นี่ฮาวนี่ฮาว ขอบคุณครับ Max go love you สวัสดีครับ Hola Hola ประเทศอะไรครับเนี่ย ใช้ Hola เหมือนที่นู่นเลย ไอ้นี่ไอ้นี่ love you love you too พี่รู้จักพี่เทพไหมครับไม่ถึงพี่เทพในเรื่องที่พี่เล่นหรือว่าเรื่องไหนเอ่ย หรือพี่เทพที่เป็นเพื่อนพี่ที่ชื่อว่าเทพ มีนะ ไม่ใช่ไม่มีนะมีนะ I love you love you too Is your new drama coming โอ้น่าจะเร็วๆนี้แหละครับปีหน้าได้ดูแน่นอนนะครับจุฑาเทพนี่แหละ from Indonesia อ๋อ ปุรุไก อ๋อเมียนมาโฮลา Good night อ่า สมมติดีกว่าเดี๋ยวจะดึกละเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบน้ำ sleeping ด้วย นะฮะ พุทธัง ชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเชมิพุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ คุณครูอุปัชฌาย์อาจริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจาริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิสีเลนะสุขิติยันติสีเลนะภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีรังวิโสทะเยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังกโรมิธัมมังอาราธนานังกโรมิสังฆังอาราธนานังกโรมินะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยโยโทโสโมหจิเตนะพุทธสมิงปปะกโตมยาขมธรรมเมกตังโทสังสปปาปังวินาสันตุโยโทโสโมหจิเตนะธัมมสมิงปปะกโตมยาขมธรรมเมกตังโทสังสปปาปังวินาสันตุโยโทโสโมหจิเตนะสังฆสมิงปปะกโตมยาขมธรรมเมกตังโทสังสปปาปังวินาสันตุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติชานิสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาวิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตปาหุหติพุทธมหาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรคาติวิรทาสา วิระอิทิโยพุทธสามานีมะมะพุทธสาสวะโหมธรรมติชามิปิงพาปาหาหาเรเรนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะธรรมาพุทธธรรมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาคิทานังวลังคันธังสิวลีจมหาเทวางหังวันทามิจุลโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะอรคันพันธามิสัพพโส ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสังคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปรากโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัญชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวันชนะสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อิทังเมมาตาปิตาโหตุสุตาโหตุมาตาปิตาโรอิทังเมตินังโหตุสุตาโหตุยาตโยอิทังเมคโรปิชนาจริยานังโหตุสุตาโหตุคโรปิชนาจริยาอิทังเมสัพเทวตานังโหตุสุตาโหตุสัพเพเทวะอิทังเมสัพพสัตตานังโหตุสุตาโหตุสัพเพสัตตาสาธุ ตั้งใจกันมาสามตั้งใจ เลยครับเรียบร้อยนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ เจอเจอกันใหม่นะครับคุยกันใหม่บ๊ายบายครับ